สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรวันใหม่ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคมครับ มาแล้ว อากาศที่รอคอยกันนะครับท่านผู้ชม หมอกเต็มเลย ตอนนี้เกือบจะ7 โมงเช้าแล้วครับ ในสวนทุเรียนของผมนะครับ หมอกเต็มเลย ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อวานนี้ครับ วันนี้หมอกลงเต็มเลยครับ ท่านผู้ใดที่สนใจจะขึ้นมาเที่ยวบนบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มาได้แล้วนะครับ มีหมอกให้เห็นแล้วครับ มองเห็นประมาณ 50 เมตรครับ นอกนั้นมองไปไม่เห็นแล้วครับ หมอกนั้นตึกเลยครับท่านผู้ชม ในสวนทุเรียนของผมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมเดินชมไปนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาชมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาเดินเที่ยวในสวนทุเรียนของผมนะครับ โอ้สั่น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 ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะออกดอกแล้วนะครับ ทุเรียน ก็10 ไร่ครับส่วนนี้ของผม ฝั่งนู้นเป็นต้นเล็กครับเพิ่งปลูกได้ปีเดียวครับ ก็ถัดมาทางนี้ก็ทุเรียน5 ปีแล้วครับ ครับท่านผู้ชม ก็ติดลูกแน่นอนแล้วครับ ปีนี้ ปีกายก็ติดนะครับ แต่ติดลูกน้อยต้นครับ เพราะว่ามันเพิ่งปีที่4ครับ ก็เดินมาในสวนทุเรียนของผม อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ แต่ยังไม่มากนะครับ แต่มีหมอกแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน นู้นมองไปเห็นพุ่มไม้ไกลๆนู้นสุดเขตพื้นที่ผมครับ10 กว่าไร่ครับ ตรงนี้ผมปลูกทุเรียนไป ก็มีต้นเล็กแซมบ้างครับ นี่ต้นใหญ่ครับ ก็ข้างๆ นั่นน้ำตกยังไหลอยู่นะครับ บ้านผม ก็วนมาดูในสวน ที่เป็นสวนที่ต้นใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงตอนที่มันติดดอกนะครับ ก็เงาะเหมือนเดิมครับ เงาะมีทุเรียน ก็พอดีมาเดินดูในสวนก็เห็นต้นทุเรียน แล้วก็หมอกลงเต็มเลยครับท่านผู้ชม แต่น้ำตกก็ยังไหลอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกด้วยครับ อัปเดตทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำใสกริ๊งครับ โน่นฝั่งโน้นก็เป็นที่ของเพื่อนบ้านครับ ปลูกทุเรียนเหมือนกันครับ แต่แกอยู่ไกล แกไม่ค่อยมีเวลามาดู ก็เลยรกสักหน่อยหนึ่งฝั่งแก ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็โน่นมองไปไกลๆ นู่นหมอกเริ่มจางลง แต่ก็ยังไม่มากนักนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 7 โมงครึ่งแล้วครับ ก็อากาศสบายสบายครับ 20 องศาครับ อุณหภูมินะครับตอนนี้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ